อ่าสวัสดีพี่น้องครับ อิสานริมมูลพามาตกปลาครับเหยื่อมื้อนี้คือใส่เหยื่อหนอนครับพี่น้อง เหยื่อหนอนแบบนี้ครับพี่น้อง เหยื่อหนอนแบบนี้เห็นบ่เนาะ เหยื่อหนอนแบบนี้เนาะ มื้อนี้พามาตกปลาครับสิหมานบ่หมานมา หาลุ้นซอยกันครับพี่น้องว่าจะมีปลาไป ฝากพี่น้องบ่ ติดตามครับ ตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้ ขาดแล้วพี่น้อง โอ้ยบ่อยู่ เอ้สุดยอดเลย กัดแล้วพี่น้องกัดแล้วพี่น้องกัดเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง กัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ อยู่บ่อยู่มาลุ้นกันครับ มันไปแล้ววะ โอ้ยมันไปแล้วพี่น้อง ยังสั่น มันหลุดเหรอพี่น้อง <laughs> โอ้ยมันหลุดมันหลุด เอาหินใส่ โอ้ยกว่าจะได้พี่น้อง วันนี้ขออนุญาตใส่หน้ากากเลยมันร้อนแห้งพี่น้อง <laughs> ตัวหนึ่งครับพี่น้อง เห็นไหม กัดแล้วพี่น้อง กัดแล้วครับกัดแล้วครับเห็นบ่ กัดแล้วครับเห็นบ่ ตัวน้อยๆคอหน่อยบ้างพี่น้อง เด้อว่าบ่ใหญ่นะ โอ้คอหน่อยอีดี นี่ขาดขาดขาด กะ พอเห็ดเข้มอยู่พี่น้อง มันกะเห็ดเข้มได้อยู่พี่น้องเห็ดเข้มได้อยู่ เกลือไว้พี่น้อง เออ เห็นบ่ กี่ปลามันหยอกกับเหยื่อ มีสิทธิ์ลุ้นพี่น้องมีสิทธิ์ลุ้น มันลุ้นนะ มาหามันหยอกเหยื่อ ไกลๆแน่งอนเนี่ย โอ้ย บ่เอาพี่น้องบ่เอาเดี๋ยวใจเย็นๆ แต่มันมีหยอก กับเหยื่อเฮาอยู่มันก็ ก็มีโอกาสนะ หันคือบ่กัดปะ น่ะ อะไร ก็อีกอย่างอาจจะบ่เป็นปลาคอพี่น้อง โอ้ยกัดใกล้ๆนี่เนาะ หาตามมาใกล้ๆนี่ ปลากัดพี่น้องปลากัดกัดแล้วกัดกัดแล้ว อู้ยกัดแล้วแล่น <laughs> อยู่อยู่บ่อยู่พี่น้อง โอ้ยแสบเพียงจน ไฟยังวะ กัดแล้วแล่นเลยครับพี่น้อง ผมกระปล่อยไปไกลเลย ตาย อะไรวะ กัดแล้วพี่น้อง กัดแล้วครับ อยู่อยู่เมืองนะ อู้ ค่ายเว้ย กระโดดยังงามเลยพี่น้องโอ้ยได้ได้แค่เห็นกระช็อตกระโดด กัดแล้วพี่น้อง อยู่อยู่มาลุ้นกันครับ อยู่อยู่ อยู่อยู่มาลุ้นกันครับ โอ้ปลาคอหน่อย คอหน่อยพี่น้อง เห็นมั้ยเนาะ คอหน่อย นี่ใส่เดียวกันเลยพี่น้อง นี่สองครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่รุดเซ้ยมีแต่ตัวน้อย ตัวเอาไปเฮ็ดเข้มครับพี่น้อง ใส่เข้มใส่ประมาณเฮ็ดเข้มได้ อ่าครับอีสานริมมูลกับมาหอดบ้านพี่น้อง ไปตกปลาก็มาอาบน้ำก่อนเอาไว้ห่อนแห้ง ขออนุญาตเปลี่ยนชุดนะครับเนาะมาผลงานมาได้สามตัวครับ ใส่งามตัวหนึ่ง สวยตัวหนึ่งอืมตัวมัน หาวแท้นอ ปลาคุเล่เว้ย อีกครับ ใส่สวยตัวหนึ่ง แล้วก็ สามแต้มครับพี่น้อง เห็นบ่ สามสามแต้ม โอเคครับใครมาคลิปนี้ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ สองอีสานริมมูล เป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ